สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Life วัยเกษียณนะคะกับดิฉันเพ็ญศิริปัญญารชุนที่มาพบกันเช่นเคยนะคะวันนี้ค่ะ ก็อยากจะมาชวนคุยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของประโยชน์และโทษของสเต็มเซลล์นะคะถ้าพูดถึงสเต็มเซลล์หรือที่ เรามักจะรู้จักกันว่าเป็นเซลล์ต้นกำเนิดเนี่ยนะคะ ก็คิดว่าหลายๆท่านคงจะเคยได้ยินนะแล้วก็คุ้นหูกันบ้างนะสเต็มเซลล์เนี่ยก็นับว่าเป็น ความสำเร็จของนักวิจัยนะคะที่เขาได้ คิดค้นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเซลล์ต้นกำเนิดเนี่ยแล้วก็ถือว่าเป็นความหวังใหม่ของวงการแพทย์เลยนะแล้วก็เป็นความหวังของผู้ป่วยหลายๆรายด้วยนะคะเพราะว่าตัวสเต็มเซลล์เนี่ย มันก็จะมี ความสามารถนะคะในการที่จะนำมาใช้รักษาได้กับโรคหลายๆอย่างเลยนะคะเช่นรักษาโรคเกี่ยวกับเรื่องความเสื่อมความชราหรือแม้กระทั่งเอามาเสริมสวยนะคะเป็นเสริมความงามหรือชะลอความเสื่อมของผิวพรรณนะอันนี้ก็ เริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้นนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาชวนท่านผู้ฟังคุยนะคะให้รู้จัก ถึงสเต็มเซลล์กันมากขึ้นนะบังเอิญก็ได้ไปอ่านบทความที่น่าสนใจมากๆนะคะที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องสเต็มเซลล์ของทางคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลศิริราชนะคะก็คิดว่าเรื่องนี้น่าสนใจมากแล้วก็เลยอยากจะเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะก่อนอื่นค่ะเรามารู้จักกันก่อนนะคะว่า เจ้าสเต็มเซลล์เนี่ยคืออะไรนะคะแล้วทำไมถึงขึ้นชื่อว่าเป็นความหวังของผู้ป่วยนะคะ ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อสัก 20-30 ปีที่ผ่านมานะคะวงการแพทย์ก็มีความตื่นตัวเป็นอย่างมากเลยนะเกี่ยวกับการนำตัวสเต็มเซลล์เนี่ยมาใช้นะคะ ซึ่งเขาจะเรียกกันในตอนนั้นนะว่าเป็นเวชศาสตร์ฟื้นฟูภาวะเสื่อมนะคะ ซึ่ง การที่สเต็มเซลล์ถูกนำมาใช้เนี่ยเพราะว่า มันเริ่มมีการ เริ่มต้นเนี่ยจากการคิดค้นในการปลูกถ่ายอวัยวะเพื่อรักษาโรคนะโรคที่เอาอวัยวะมารักษา หรือปลูกถ่ายเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกโรคเรื้อรังต่างๆนะเช่นโรคไตโรคตับโรคหัวใจนะคะในอดีตเนี่ยนะถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับพวกอวัยวะต่างๆที่มันอาจจะเสื่อมโทรมไปแล้วหรือทำงานไม่ได้เต็มที่ส่วนใหญ่ก็ จะนิยมในเรื่องของการปลูกถ่ายอวัยวะนะคะอาจจะเคยได้ยินกันมาพอสมควรแล้วนะคะ เช่นปลูกถ่ายหัวใจไตตับปอดนะซึ่งการปลูกถ่ายอวัยวะจริงๆเนี่ยก็ มันมีข้อจำกัดนะก็มีอุปสรรค หลายๆอย่างเลยนะคะอุปสรรคประการแรกเลยก็คือว่าการขาดแคลนอวัยวะจากผู้บริจาคเนาะคือมีผู้บริจาคน้อยนะคะแล้วก็ ในสมัยก่อนเรื่องระบบการขนส่งต่างๆมันก็ยังไม่ค่อยทันสมัยนะพวกอวัยวะต่างๆที่ มีผู้บริจาคมาบางทีขนส่งมาไม่ถึงปลายทางนะคะก็ทำให้ ผู้ป่วยเนี่ย รอคิวการปลูกถ่ายอวัยวะหรือการบริจาคอวัยวะเนี่ยกันเป็นจำนวนมากนะแล้วก็รอไม่ไหวก็จากไปก่อนก็มีหลายรายนะคะก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะคะทีนี้พอเมื่อไม่นานเนี่ยพอมีการค้นพบสเต็มเซลล์ขึ้นมาเนี่ยนะสเต็มเซลล์ก็ คือเลยกลายเป็นความหวังใหม่จริงๆเพราะว่ามันถือว่าเป็นเซลล์ต้นตั้งต้นเลยนะคะในการนำไปพัฒนาเนื้อเยื่ออวัยวะต่างๆคือมันไม่จำเป็นจะต้องมารอรับบริจาคแหละแต่มันสามารถที่จะ นำมาปลูกถ่ายแล้วก็ พัฒนาเป็นอวัยวะต่างๆแล้วก็เอามาใช้ทดแทนอวัยวะที่ชำรุดหรือมีปัญหานะคะรวมถึงการฟื้นฟูร่างกายจากความเสื่อมต่างๆไม่ว่าจะเป็นระบบโรคหัวใจนะหลอดเลือดหรือแม้กระทั่งอัลไซเมอร์มะเร็งนะคะก็มีการ ปลูกถ่ายเปลี่ยนถ่ายอวัยวะกันได้นะคะด้วยความที่ตัวสเต็มเซลล์นะคะมันมีคุณสมบัติที่สำคัญสำคัญอยู่2ประการเลยนะคะคือสเต็มเซลล์เนี่ยมันสามารถที่จะแบ่งตัวเพิ่มจำนวนได้เป็นทวีคูณนะคะ แล้วก็ยังสามารถคงคุณลักษณะความเป็นสเต็มเซลล์ไว้ในขณะที่มันเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆนี่ก็คือ มันไม่มีขีดจำกัดเลยนะคะแล้วก็มันยังสามารถที่จะ เจริญเป็นเซลล์เนื้อเยื่ออื่นๆได้อีกหลากหลายชนิดเลยนะคะถ้าได้รับสิ่งกระตุ้นที่เหมาะสมเพราะฉะนั้นมันก็เลยสามารถที่จะเอาตัวสเต็มเซลล์มันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปให้เป็นเซลล์เกือบทุกชนิดในร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นคุณสมบัติอย่างเนี้ยนะคะทางการแพทย์เขาถึงนำตัวสเต็มเซลล์เนี่ย มาใช้ในการรักษา โรคหลายๆอย่างนะคะโรคอันแรกเลยที่เขานำมาใช้กันก็คือการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์นะคะเพื่อให้ตัวสเต็มเซลล์เนี่ยมันไปสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาใหม่นะคะอย่างสม่ำเสมอนะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยการรักษาที่เป็นมาตรฐานในไทยแล้วก็มาตรฐานในทั่วโลกเนี่ยนะคะเขาจะใช้เป็นการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์เม็ดเลือดสำหรับการรักษาทาง โรคทางโลหิตวิทยาบางโรคเท่านั้นเช่น นำไปรักษาคนป่วยที่เป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะคะเป็นโรคเกี่ยวกับเลือดหรือพวก โรคทาลัสซีเมียนะคะซึ่งเป็นการรักษาที่ได้มาตรฐานที่ทางแพทยสภาเรายอมรับนะคะส่วนจริงๆแล้วถ้าเกิดเราเคยได้ยินว่าการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์อื่นๆเนี่ยนะคะมันยังอยู่ในช่วงของกระบวนการศึกษาวิจัยนะแล้วก็ยังไม่ได้มีการรับรองเป็นมาตรฐานนะคะเพราะ มันก็ว่ายังคิดค้นไม่สำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดนำมาใช้ก็อาจจะเกิดโทษได้เหมือนกัน อีกประเภทหนึ่งคือการเพาะเลี้ยงสเต็มเซลล์นะคะ ให้เป็นเซลล์จำเพาะก่อนนำไปปลูกถ่าย อันนี้ก็จะเป็นการเพาะเลี้ยงเซลล์ต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นเซลล์ตับอ่อนชนิดที่สามารถที่จะ หลั่งอินซูลินได้ อันนี้ก็เอามาช่วยในการรักษาโรคเบาหวานนะคะ การเพาะเลี้ยงสเต็มเซลล์ของระบบประสาทที่สามารถนำไปใช้รักษาโรคทางระบบประสาทได้ เช่นโรคพาร์กินสัน โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ จากความผิดปกติของเซลล์ประสาทได้ หรือแม้กระทั่งการเพาะเลี้ยงตัวสเต็มเซลล์ในที่เป็นระบบภูมิคุ้มกันนะคะ ที่ เหมือนกับเป็น โปรตีนตัวที่ช่วยในการรักษาโรคมะเร็งนะคะ ซึ่งตัวสเต็มเซลล์ทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเป็น เหมือนเซลล์ตัวอ่อนนะคะ แล้วก็พัฒนาขึ้นมาเป็นเนื้อเยื่อที่เจริญแล้วเป็นเซลล์ผู้ใหญ่นะคะ ส่วนการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์อีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือ เป็นการปลูกถ่ายเพื่อหวัง ผลทางด้านการทำงาน คือการช่วยการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันนะคะ เพื่อคิดว่าตัวสเต็มเซลล์เนี่ยจะช่วยในการป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่จะเกิดจากการปลูกถ่ายอวัยวะนะคะ อันนี้ก็จะช่วยในการกระตุ้นและส่งเสริมในเรื่องของการเจริญเติบโตของเซลล์ในร่างกายอื่นๆที่เสื่อมสภาพนะคะ ความที่ การศึกษาวิจัยสเต็มเซลล์เนี่ยมันยังมีข้อจำกัดอยู่หลายๆอย่าง แล้วก็ยังอยู่ในช่วงทดลองเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้น ทาง หน่วยงานทางการแพทย์เนี่ยเขาก็จะมีการออกมาเตือนประชาชนทั่วไปนะว่าจริงๆแล้วก่อนที่คิดที่จะนำ เรื่องสเต็มเซลล์มาใช้ในการรักษาเนี่ยนะก็ต้องศึกษาให้ดีๆก่อน เพราะว่าบางครั้งนะเขาก็พบว่ามีผู้ป่วยคนไทยเราเองเนี่ยนะคะที่เป็นโรคมะเร็งแล้วก็สนใจในเรื่องของการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์แล้วก็คิดว่าจะเอาตัวสเต็มเซลล์เนี่ยมารักษา แต่ก็อย่างที่บอกค่ะว่ามันยังไม่ได้รับการรับรองหรือยังไม่ได้ผ่านการวิจัยอย่างเต็มรูปแบบนะคะ ยกเว้นการนำสเต็มเซลล์มารักษาในระบบโลหิตวิทยาอย่างที่เมื่อกี้บอกนะ 5 โรคที่นำมารักษาได้ตอนนี้แล้วทางการแพทย์เขารับรองก็คือ โรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะ มะเร็งโลหิตขาว โรคไขกระดูกฝ่อ แล้วก็โรคมะเร็งเกี่ยวกับเลือดนะคะรวมถึงโลหิตจางจาก โรคที่เป็นพันธุกรรมจากทาลัสซีเมียอันนี้ก็ผู้ป่วยสามารถนำมา ใช้แล้วก็เบิกจ่ายตามใช้สิทธิ์รักษาได้นะคะแต่การนำสเต็มเซลล์มาช่วยในการรักษาด้วยวิธีอื่นๆ เช่นการยื้อชีวิตการชะลอความเสื่อมของอวัยวะต่างๆนะคะ หรือการทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยดีขึ้น แล้วก็ยืนยาวขึ้นอันนี้ก็ยังไม่ได้มีการรับรองนะคะ รวมถึงการที่จะนำมาช่วยในเรื่องของการ พัฒนาความเสื่อมของอวัยวะบางส่วนเช่นสมองหัวใจไตอันนี้ ก็ยังอยู่ในช่วงวิเคราะห์อยู่วิเคราะห์วิจัยอยู่นะคะทีนี้การนำสเต็มเซลล์มาใช้ในการรักษาถ้าไม่ถูกวิธีนะอาจจะเกิดโทษกับผู้ป่วยได้มากเลยเช่นอาการอาจจะเกิดอาการแพ้นะหรืออาจจะเกิดการอุดตันของหลอดเลือดหรืออาจจะเกิดการปนเปื้อนจากเชื้อโรคหรือว่าอาจจะมีสารเคมีตกค้างแปลกปลอมหรือมีเซลล์แปลกปลอมเข้ามาในร่างกายนะซึ่ง อันนี้ ก็พบได้เหมือนกันในกรณีที่มีคนนำสเต็มเซลล์มารักษาโดยที่ไม่ถูกกระบวนการ ในปัจจุบันค่ะเขาก็มีการคิดค้นวิธีของการเก็บสเต็มเซลล์นะคะ ได้อยู่หลักๆเนี่ย3วิธีนะคะถ้าใครสนใจนะคือ วิธีแรกนะคะก็คือเขาจะเก็บสเต็มเซลล์จากไขกระดูกนะซึ่งไขกระดูกเนี่ยมันก็จะเป็นของเหลวที่อยู่ตรงกลางของกระดูกนะซึ่งมันมีเซลล์ต้นกำเนิดที่เป็นเม็ดโลหิตจำนวนมากๆเลยเพราะฉะนั้นตัวไขกระดูกเองก็จะเป็นแหล่ง กำเนิดของเซลล์ต้นกำเนิดที่สำคัญในการนำมาสามารถนำมาปลูกถ่ายแล้วเซลล์ต้นกำเนิดในเม็ดเลือดได้นะคะอันที่สองวิธีที่สองคือเขาเก็บสเต็มเซลล์ที่อยู่ในเลือดนะคะ อันนี้ถึงแม้ว่าในภาวะปกติเนี่ยมันก็จะมีเซลล์ต้นกำเนิดในเม็ดโลหิต ในกระแสเลือดของเราเนี่ยอยู่แล้วนะคะแต่เมื่อเราได้รับยากระตุ้นเม็ดเลือดขาวเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิตก็จะเข้าไปในกระแสเลือดมากขึ้นตัว ทางแพทย์เนี่ยเขาก็จะมีวิธีการเก็บเซลล์ต้นกำเนิดและเม็ดเลือดขาวจากผู้บริจาคนะคะโดยมันก็จะมีกระบวนการในการที่จะเก็บตัวเซลล์สเต็มเซลล์ในเม็ดเลือดถ้าเกิดใครเคยไปบริจาคเลือดเนาะที่สภากาชาดไทยเขาก็จะมี รับบริจาคสเต็มเซลล์ด้วยเพราะเขาจะติ๊กว่าอยากจะเราจะบริจาคเม็ดเลือดหรือเราจะบริจาคสเต็มเซลล์นะคะอันนี้ก็สามารถทำได้อีกวิธีหนึ่ง ส่วนวิธีสุดท้ายค่ะก็กำลังเป็นที่นิยมอยู่เหมือนกันเลยก็คือการเก็บสเต็มเซลล์ที่อยู่ในเลือดของสายสะดือหรือรกของเด็กแรกเกิดนะคะเมื่อทารกเกิดเนี่ยแพทย์เขาก็จะโดยทั่วไปแพทย์เขาก็จะตัดสายสะดือที่ติดกับรกออกใช่ไหมคะในอดีตก็เขาก็จะเอาไปทำลายทิ้งเอาไปฝังดินหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ตอนนี้คือเขาก็คิดค้นว่าแพทย์เนี่ยก็สามารถที่จะเจาะ เลือดออกมาจากสายสะดือที่ติดกับรกแล้วก็เก็บเอาไว้นะคะแล้วก็สามารถที่จะเก็บเอาไว้นานๆแล้วก็นำมารักษาได้ในอนาคตนะคะเพราะว่าเลือดจากสายสะดือเนี่ย มันก็เป็นมีเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดจำนวนมากเหมือนกันนะคะ การเก็บสเต็มเซลล์ทั้ง3วิธีนี้ค่ะก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะคะ โดยที่ถ้าเกิดว่าเราเก็บสเต็มเซลล์ตั้งแต่ตอนแรกเกิดจากตัวสายสะดือเนี่ยนะคะ มันจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะสูงมาก ตั้งแต่เรื่องของการเก็บจนกระทั่งถึงการดูแลรักษา นะเช่นสมมติว่าเด็กเกิดมาทารกเกิดมาแล้วพ่อแม่อยากจะเก็บตัวสเต็มเซลล์จากรกไว้เนี่ยหรือจากสายสะดือไว้เนี่ยเขาก็ต้องเอาไปฝากเหมือนเป็นธนาคารสเต็มเซลล์นะคะเพื่อเก็บไว้เผื่อว่าในอนาคตตอนที่เด็กๆโตแล้วเนี่ยอาจจะนำมาใช้ได้นะอันนี้ก็มีค่าใช้จ่ายในการเก็บค่อนข้างสูง ส่วนในวิธีการเก็บสเต็มเซลล์จากไขกระดูกนะคะอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ มีความเจ็บปวดมากเลยนะคะที่จะต้องใช้กรรมวิธีในการเก็บอย่างดีมากเลยต้องอยู่ในห้องปลอดเชื้อนะคะผู้ป่วยต้องผ่านกระบวนการในการเก็บแล้วก็ ต้องนำมาเก็บรักษาไว้ก็มีค่าใช้จ่ายสูงเช่นเดียวกันนะคะส่วนการเก็บสเต็มเซลล์ที่อยู่ในเลือดเนี่ยอันนี้ก็ มีผู้บริจาคน้อยนะคะแล้วก็อาจจะค่อนข้างหายากพอสมควร ปัญหาของการเก็บสเต็มเซลล์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนก็ตามที่บอกไปแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือ เรื่องของค่าใช้จ่ายเนาะที่ค่อนข้างที่จะต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูงมากเพราะฉะนั้นคนที่มีความคิดว่าจะเก็บสเต็มเซลล์หรือจะนำสเต็มเซลล์มาใช้เนี่ยต้องเป็นคนที่มีฐานะทางเศรษฐกิจค่อนข้างดีเลยนะแล้ว ยังเกิดปัญหาอีกเรื่องหนึ่งก็คือการ ซื้อขายสเต็มเซลล์หรือการแอบลักลอบขโมยสเต็มเซลล์ของคนอื่นนะคะซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้มีกฎหมายอะไรบังคับอย่างชัดเจนนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ เหมือนเป็นปัญหาของคนรวยนะคะที่อาจจะต้องระมัดระวังนะคะอยากจะ บอกเป็นข้อมูลเผื่อใครสนใจนะคะถึงวิธีการเก็บสเต็มเซลล์ในแต่ละรูปแบบนะคะว่าเขาเก็บกันยังไงบ้างนะคะอย่างแรกเลยที่ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมกันมากก็คือการเก็บสเต็มเซลล์จากสายสะดือหรือรกของเด็กนะคะอันนี้ก็อย่างที่บอกค่ะพ่อแม่คนไหนที่มีสตางค์ที่คิดว่าตัวเองสามารถที่จะจ่ายเงินในเรื่องของการเอาวิธีการจ่ายวิธีการเก็บรักษานะคะให้กับลูกๆในอนาคตเนี่ยนะเขาก็ จะนิยมวิธีนี้กันนะวิธีการทำก็คือว่า พอเวลาที่คุณแม่เจ็บท้องคลอดนะคุณหมอที่ทำคลอดเขาก็จะทำการเก็บเลือดนะจากสายสะดือนะคะแล้วก็รกของเด็กนะคะที่เขาตัดออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็จะเก็บเอาไว้นะคะแล้วก็ นำไปตรวจคัดกรองนะคะว่ารกต่างๆรกที่เก็บมาหรือเลือดที่อยู่ในรกเนี่ยมันมีเชื้อโรคอะไรอยู่ไหมนะคะ คือถ้าไม่มีเชื้อโรคอะไรก็สามารถที่จะเก็บได้แต่ถ้าเกิดติดเชื้อโรคอะไรมาสักตัวหนึ่งเนี่ยมันก็ล้มเหลวมันก็เก็บไม่ได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะนำไปแช่เย็นในถังไฮโดรเจนนะแล้วก็เก็บไว้ได้นานนับเป็น10 ปีเลย จริงข้อดีของการเก็บสเต็มเซลล์จากสายสะดือหรือรกเนี่ยนะคะมันก็ดีตรงที่ว่า มันจะเป็นเหมือนเซลล์ที่มีลักษณะทางพันธุกรรมเฉพาะเลยสำหรับตัวเด็กแล้วก็ครอบครัวนะคะแล้วก็คือเนื่องจากว่าเป็นพันธุกรรมเนี่ยเพราะฉะนั้นการนำมาใช้มันก็จะสามารถที่จะเข้ากันได้อย่างสมบูรณ์ DNA เหมือนกันในลักษณะนี้นะคะก็เอาไปใช้ได้ในอนาคตในกรณีที่จำเป็นต้องนำมาใช้กับครอบครัวหรือตัวเด็กเองนะคะแล้วก็เป็นเซลล์ที่ปลอดเชื้อนะเพราะอย่างที่บอกเขาก็ตรวจเชื้อโรคมาก่อนก็ต้องปลอดเชื้อนี่ก็มีความเสี่ยงในการติดเชื้อน้อยนะคะแล้วการเก็บเนี่ยมันไม่ได้สร้างความเจ็บปวดให้กับแม่หรือเด็กเลยเพราะว่าเราเอามาจากตัวสายสะดือและรกที่มันตัดออกมาแล้วนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเก็บได้ในระยะเวลานานๆนะคะอันนี้ก็เป็นข้อดีแต่ก็อย่างข้อเสียที่บอกไปก็คือ ราคามันค่อนข้างสูงนะคะนี่จะมันก็จะมีวิวัฒนาการเพิ่มเข้าไปอีกนะคะตอนนี้เนี่ยถ้าใครเคยได้ยินเนี่ยมันจะมีการเก็บเซลล์ต้นกำเนิดจากฟันนะคะอันนี้ใครที่สนใจนะคะเขาบอกว่าเซลล์ต้นกำเนิดจากฟันนี่ก็คือการเก็บเนื้อเยื่อจากโพรงประสาทฟันนะคะที่เป็นสเต็มเซลล์เนี่ย แล้วก็สามารถนำไอตัวสเต็มเซลล์จากฟันเนี่ยค่ะมาเปลี่ยนเป็นเซลล์ต่างๆได้หลายชนิดนะสามารถนำมาเพาะเลี้ยงให้มันเจริญเติบโตนะคะแล้วก็สามารถนำมาเป็นเพาะเลี้ยงเป็นเนื้อเยื่ออวัยวะได้มากกว่า200ชนิดเลยนะคะอันนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการวิจัยนะคะ แต่อันนี้ก็เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าสามารถนำสเต็มเซลล์มาใช้ได้เนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการรักษาโรคหลายๆโรคเลยไม่ว่าจะเป็นโรคทางกระดูกและฟันเองนะคะโรคทางสมองนะคะซึ่ง ก็ต้องรอดูไปก่อนทีนี้เวลาที่เราเก็บเซลล์ต้นกำเนิดจากฟันเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะเก็บจากฟันน้ำนมโดยเฉพาะฟัน6ซี่หน้าบนแล้วก็ล่างนะคะก็หมายความว่าอะไรอันนี้ก็คือเก็บจากฟันของเด็กเนาะฟันน้ำนมของเด็กๆนะที่หลุดออกมาแล้วนะคะ แล้วก็บางทีเขาก็จะ เก็บจากฟันกรามซี่ในสุดนะคะหรือฟันคุดก็ได้ อันนี้ก็น่าสนใจอันนี้คิดไปเองนะอย่างกรณีของเดี๋ยวนี้คนผ่าฟันคุดค่อนข้างเยอะนะโดยเฉพาะ วัยรุ่นหรือแม้แต่ผู้ใหญ่แล้วนะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเราสามารถจะเก็บ ตัวสเต็มเซลล์จากฟันคุดที่เราผ่าออกมาเนี่ยนะคะ เราก็เก็บเอามาใช้เป็นเซลล์ต้นกำเนิดได้ไหมอันนี้ก็ต้อง ศึกษาดูนะคะอาจจะตอนนี้ทางทีมทันตแพทย์หรือนักวิทยาศาสตร์เขาก็อาจจะต้องทำการศึกษา นะคะแต่ว่า เท่าที่ได้ข้อมูลมาก็คือตัวสเต็มเซลล์ที่เอามาจากฟันน้ำนมหรือฟันคุดเนี่ยมันสามารถที่จะใช้รักษาตัวเองได้เท่านั้นนะยังไม่สามารถที่จะไปรักษา ญาติหรือ คนในครอบครัวได้นะแล้วส่วนใหญ่ที่นำมาใช้เนี่ยมันจะพุ่งตรงไปที่เหมือนเน้นไปที่ในเรื่องของการชะลอความชรานะยังไม่สามารถที่จะรักษาโรคต่างๆได้แบบหรือโรคร้ายแรงได้อย่างมีประสิทธิภาพเท่าไหร่นะคะอันนี้ใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องการเก็บตัวสเต็มเซลล์จากฟันหรือฟันคุดก็อาจจะลองปรึกษาทันตแพทย์ดูนะคะ อีกวิธีหนึ่งค่ะคือการเก็บสเต็มเซลล์จากเนื้อเยื่อไขมันนะคะอันนี้ก็เป็นการเก็บ จากตัวสเต็มเซลล์จากตัวไขมันเองนะคะเขาบอกว่าอันนี้สามารถเก็บได้ทุกช่วงวัยเลยนะคะไม่จำกัดอายุ นะคะแล้วก็ เขาบอกว่าถ้าเกิดเก็บเร็วนะก็คือหมายถึงว่าเก็บในช่วงที่ร่างกายยังแข็งแรงมากๆเนี่ยนะตัว ประสิทธิภาพของตัวสเต็มเซลล์ก็จะมีสูงมีความแข็งแรงนะคะ เขาก็แนะนำบอกว่าถ้าใครสนใจในเรื่องของการเก็บสเต็มเซลล์จากเนื้อเยื่อไขมันเนี่ย ก็ควรจะเก็บก่อนอายุ50ปีนะคะ แต่ว่าทีนี้เอาไปทำอะไรบ้างอันนี้ก็ต้องศึกษาดูนะคะ อีกเรื่องนึงที่น่าสนใจถ้าใครเคยได้ยินการนำสเต็มเซลล์มาใช้ในการรักษาโรคมะเร็งนะคะอันนี้ก็ เป็นวิวัฒนาการใหม่เหมือนกัน มันจะมีวิธีการนำ เซลล์ต้นกำเนิดมาใช้ในการรักษามะเร็งได้อยู่2ประเภทนะคะคืออันที่1คือการปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดโดยใช้เซลล์ของตัวเองนะคะ ในกรณีของผู้ป่วยโรคมะเร็งเนี่ยนะคะที่ พบว่าเป็นมะเร็งเนี่ยนะก็ทำการรักษาไปนะคะแล้วแพทย์ก็จะมีการเก็บเซลล์ต้นกำเนิดจากเม็ดโลหิตของผู้ป่วยเอาไว้นะคะ ซึ่งเขาอาจจะเก็บจากไขกระดูกหรืออาจจะเก็บจากเลือดของผู้ป่วยก็ได้นะคะทีนี้พอเก็บเอาไว้แล้วหลังจากที่ผู้ป่วยได้รับ ยาการรักษาด้วยยาเคมีบำบัดในขนาดสูงในแบบโดสที่แรงมากๆเนี่ยนะเขาก็จะนำตัวสเต็มเซลล์หรือเซลล์ต้นกำเนิดเนี่ยกลับมาให้ผู้ป่วย หลังจากที่ได้รับเคมีบำบัดนะคะก็จะทำให้ เม็ดเลือดของผู้ป่วยเนี่ยกลับคืนสู่ภาวะปกติโดยเร็วแล้วก็ลดภาวะแทรกซ้อนหลังจากที่ได้รับยาเคมีบำบัดนะคะอันนี้ก็ส่วนใหญ่แล้วจะนำมารักษากับผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ในระยะที่ลุกลามแล้วนะคะหรือผู้ป่วยโรคมะเร็งที่อาจจะดื้อต่อยาเคมีบำบัดนะคะอีกวิธีหนึ่งที่เขานำมาใช้ก็คือการปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดโดย ใช้เซลล์ของผู้บริจาคนะคะซึ่งผู้บริจาคนี้ก็อาจจะเป็น พี่น้องท้องเดียวกันหรืออาจจะเป็น ญาติพี่น้องที่อาจจะไม่ได้เป็นพี่น้องท้องเดียวกันก็ได้นะคะ แต่ว่าเขาก็จะต้องมาตรวจในเรื่องของการเข้ากันได้ของตัวผู้บริจาคและผู้รับบริจาคด้วยนะแต่ส่วนใหญ่ที่มักจะประสบความสำเร็จก็คือ การได้รับเซลล์ต้นกำเนิดจากพี่น้องท้องเดียวกันนะคะพ่อแม่เดียวกันเนี่ยอันนี้ก็จะมารักษาความผิดปกติของเซลล์เม็ดเลือดต่างๆสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคอย่างเช่นมะเร็งเม็ดเลือดขาวหรือโรค โลหิตจางธาลัสซีเมียนะคะอันนี้ก็พบได้เหมือนกัน ในทางการแพทย์ปัจจุบันเนี่ยค่ะเขาก็ คิดค้นประโยชน์เพิ่มเติมของการนำสเต็มเซลล์มารักษาทางการแพทย์นะ ก็มีเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยนะคะเช่นสามารถที่จะเอาตัวสเต็มเซลล์นี้มาทดแทนเซลล์เก่าที่เสียหายนะคะซึ่งมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นเนื้อเยื่อต่างๆอย่างที่เมื่อกี้บอกถึง200ชนิดเลยเพราะฉะนั้นก็จะเอามารักษา คนที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเซลล์ผิวหนังนะคะเซลล์ตับอ่อนเซลล์กระดูกกล้ามเนื้อหรือแม้กระทั่งเซลล์ประสาทเซลล์เม็ดเลือดอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ตัวสเต็มเซลล์เนี่ยก็ช่วยลดการอักเสบของร่างกายด้วยนะคะก็สามารถที่จะยับยั้งแล้วก็ชะลอความเสื่อมของโรคที่อาจจะรุนแรงที่เกิดจากการอักเสบอย่างเช่นคนที่เป็นโรคภูมิแพ้หรือภูมิคุ้มกันผิดปกตินะคะแล้วก็อีกอันนึงที่เขานำมาใช้ก็คือพวกanti-aging ทั้งหลายนะซึ่งอันนี้ก็เอาไปฟื้นฟูเซลล์ที่เกิดความเสื่อมนะคะเช่นการนำสเต็มเซลล์มาฉีดในใบหน้าเพื่อลดริ้วรอยลดจุดด่างดำ ลบรอยแผลเป็นลดฝ้าลดกระลดอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังไงก็ตามนะคะอันนี้อย่างที่บอกคือถ้าเกิดใครสนใจก็ต้องศึกษาให้ดีนะเพราะว่าการนำมารักษาในบางประเภทมันยังไม่ได้รับการรับรองอย่างเป็นมาตรฐานจากทางการแพทย์นะคะ คือถ้าเกิดใครสนใจในเรื่องของการนำสเต็มเซลล์มารักษาเนี่ยก็ จริงๆแล้วในอนาคตนะคะคิดว่า มันสามารถที่จะนำมารักษาได้หลายโรคเลยอย่างเช่น โรคชราเนอะชะลอความเสื่อมชะลอความชรานะโรคไขข้ออักเสบใครที่เป็นรูมาตอยด์ข้อเสื่อมต่างๆอันนี้ก็อาจจะนำสเต็มเซลล์มารักษาได้ มารักษาโรคเบาหวานนะคะหรือรักษาโรคหัวใจหลอดเลือดหัวใจช่วยในการ สร้างเส้นเลือดใหม่หรือสร้างเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจใหม่นะคะสามารถนำมารักษาในเรื่องของระบบประสาทนะคะเช่นพาร์กินสันอัลไซเมอร์นะคะหรือ คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของไขสันหลังอักเสบนะคะอัมพฤกษ์อัมพาตจอประสาทตาเสื่อม นะคะหรือการสูญเสียเซลล์ประสาทบางตัวนะคะหรือพวก โรคในเด็กนะที่เป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องระบบประสาทในเด็กเช่นเด็กออทิสติกนะคะหรือปัญหา ของผู้ป่วย ที่เป็นโรคไตนะคะไตวายหรือผู้ป่วยที่เป็นภูมิคุ้มกันบกพร่องนะหรือการรักษา อันนี้ก็น่าสนใจเขาบอกว่า มีการคิดค้นว่านำสเต็มเซลล์มารักษาผู้ป่วยที่ป่วยเป็นโควิด -19 นะคะสามารถช่วยลด อาการปอดอักเสบเรื้อรังจากหลังจากที่การติด อะไรนะโคโรนาไวรัส 19 เนี่ยนะคะอันนี้ก็เขาก็มีการคิดค้นว่ามันสามารถนำมารักษาได้นะคะ แต่ที่น่าสนใจอันหนึ่งเนี่ยแล้วก็เป็นความหวังในอนาคตของวงการแพทย์นะโดยเฉพาะในกลุ่มของแพทย์ที่รักษาเกี่ยวกับเรื่องของโรคสมองโดยเฉพาะโรคอัลไซเมอร์เนี่ยนะคะมันก็มีการคิดค้นเหมือนกันว่าคือเนื่องจากว่าตัวโรคอัลไซเมอร์เนี่ยมันเป็นโรคหนึ่งที่จำนวนคนผู้ป่วยเป็นกันเยอะมากขึ้นเรื่อยๆในปัจจุบันนะคะเราก็ยังไม่มียาที่จะสามารถที่จะรักษาให้หายขาดได้มันก็จะได้แค่การควบคุมบรรเทาอาการไม่ให้เป็นมากขึ้นเท่านั้นนะเพราะฉะนั้น การศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องของการนำสเต็มเซลล์มาใช้ในการรักษาอัลไซเมอร์เนี่ยมันก็เป็นยังอยู่ในช่วงทดลองนะคะแล้วก็มันก็มีความคืบหน้าไปเรื่อยๆนะแล้วก็เขาก็มีการคิดค้นว่าบางทีในบางครั้งอาจจะมีสเต็มเซลล์บางตัวที่จะช่วย ลดความเสื่อมของเซลล์สมองที่มันเป็นสาเหตุของการทำให้สมองเสื่อมแล้วก็เป็นอัลไซเมอร์นะแล้วก็สามารถที่จะนำเซลล์สเต็มเซลล์บางตัวได้มากระตุ้นการเจริญเติบโตของเนื้อเยื่อในสมองที่สามารถจะทำให้ฟื้นคืนความจำขึ้นมาได้นะคะอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ ก่อนจะจบเรื่องของสเต็มเซลล์อยากฝากไว้นิดนึงนะคะถ้าเกิดใครเคยได้ยินเรื่องธนาคารสเต็มเซลล์นะอันนี้ก็ มีเกิดขึ้นเยอะเหมือนกันนะก็ธนาคารสเต็มเซลล์เดี๋ยวนี้เขามี ให้บริการในเรื่องของการจัดเก็บสเต็มเซลล์ไว้คือก็จะมีพื้นที่ในการจัดเก็บที่เขาจัดเตรียมอย่างมีประสิทธิภาพมากเลยนะแล้วก็จะสามารถที่จะเก็บรักษาตัวสเต็มเซลล์ไว้เนี่ย เป็นเวลา10ปี20ปีในประเทศไทยเนี่ยก็มีธนาคารสเต็มเซลล์เกิดขึ้นเหมือนกันนะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นทั้งของเอกชนแล้วก็รัฐบาลนะคะ ในยกตัวอย่างนะอย่างสภากาชาดไทยเนี่ยอย่าง ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติเนี่ยเขาก็จะมีการเก็บธนาคารสเต็มเซลล์ไว้เหมือนกันนะคะซึ่งอันนี้ก็มีประโยชน์มากเลยนะในการที่จะนำมา ใช้ในการรักษาผู้ป่วยนะคะส่วนในภาคเอกชนธนาคารสเต็มเซลล์เอกชนในประเทศไทยก็มีอยู่หลายแห่งนะคะส่วนใหญ่ก็จะเอานวัตกรรมมาจากต่างประเทศเนี่ยแหละก็คือเป็นเหมือนกับว่าเป็นบริษัทต่างชาติแล้วก็มาเปิด สาขาในเมืองไทยนะอย่างเช่นญี่ปุ่นสหรัฐเนี่ยเขาก็จะมีการให้บริการเก็บรักษาสเต็มเซลล์จากส่วนใหญ่แล้วนะก็คือจากตัวสายสะดือหรือรกของเด็กๆเนี่ยนะคะอย่างที่บอกคือมันก็จะมีค่าใช้จ่ายสูงนะคะอันนี้ถ้าเกิดใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องสเต็มเซลล์นะคะก็อาจจะไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมได้นะคะก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับท่านผู้ฟังนะคะถ้าใครสนใจนะสำหรับวันนี้ค่ะเวลาหมดลงอีกแล้วนะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะขอขอบคุณที่ติดตามฟังรายการนะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ